ถึงแล้วนะ ชีวิตถึงจุดหนึ่งแล้ว ถึงจุดที่จะต้อง จะต้องอะไร ยอมรับแล้วนะเงือบ ยอมรับได้แล้ว เอ่ยชื่อเขาเต็มๆออกทุกช่อง ทุกช่องใส่หัวข้อแบบเต็มที่เดินเรี่ยไร ดูหัวข้อคลิปข่าวแต่ละช่อง นะ ที่คุณเป็นคนเริ่มต้นนะ ดูหัวข้อคลิปข่าวสิ มันน่ารักจริงๆไม่เสียหายเลย มันรอไว้เลยนะ ทุกช่องค่ะ ทั้งคนที่อ่านข่าว ทั้งหัวข้อข่าว ทั้งคนที่ไป โรงพักใช่ไหมไปแจ้ง ไอ้เงือบสัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเงือบแรกก่อน เดี๋ยวจะรู้ว่าเงือบอะไร จะได้รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งห้าเจ็ดมันใช้กับใครได้บ้างนะ อยากจะใช้ลองดูว่าหนึ่งห้าเจ็ดมันใช้ได้ไหม เงือบสักเตรียมเลยพรบคอมอ่ะ บอกให้ทำใจไว้ก่อนเลยนะ เตรียมไว้เลย ทำกรรมมันใดก็รอรับกรรมมันนั่นแหละ มาฟังดูข่าวดูข่าวก็เลยส่งให้ทนายหมดทั้งคลิปข่าว ทั้งคลิปข่าวเล็กข่าวใหญ่ ที่เกี่ยวกับการเดินของลุงพล คืออย่างน้อยเวลาจะทำอะไร เวลาจะ ทำอะไรออกไปอย่างน้อยคุณก็ต้องตรวจสอบให้มันรอบคอบก่อน ก่อนที่จะทำอะไรลงไป มันไม่ค่อยเสียหายแล้วนะทุกคน หัวข้อคลิปข่าวแต่ละช่องโยน่ารักทั้งนั้น น่านับถือน่ายกย่อง คุณไม่ถาม ความเป็นจริงคุณไม่ได้ไปอะไรความเป็นจริงเลยขายข่าวอย่างเดียว ไอ้คนให้ข่าวก็มั่ว บริษัทที่ขายของเกิดความเสียหายเพราะ เสียหายนะ ลูกค้าโทรมาถามว่าเฮ้ย ลุงพลป้าแตนบริษัทลุงพลป้าแตนเนี่ยทำแบบนี้จริงหรือเปล่า เฮ้ยเราจะซื้อของด้วยหรือเปล่า ได้หรือเปล่า เนี่ยข่าวมันออกมาอย่างนี้เนี่ย คุณเป็นคนยังไงอ่ะ เป็นถึงมีบริษัทบริษัท ทำไมทำตัวแบบเนี้ย ดูข่าวสิเนี่ยดูข่าวสิเนี่ย ดูหัวข้อข่าวแต่ละคลิปสิแต่ละหัวข้อข่าวสิเนี่ย มันเสียหายไหม ไอ้เงือบสักเตรียมรอไว้เลยนะ คนเขาจะเดินเดินเอาบุญเดินไปดีๆ มันจะหาเรื่องเข้าตัวเอง เพราะอะไร บุญไม่สู้เขาไง กรรมจะตามสนอง เริ่มจากคนที่ให้ข่าวก่อน คนดูทั้งโลกใช่ไหมคนดูทั้งโลกเลย เขาจะมองยังไงอ่ะ จากเป็นผู้ต้องหาอยู่แล้วยิ่งแย่ไปใหญ่เลย ความชั่วความเร็วนี่มันลงเต็มๆเลยนะ คุณไปดูสิหัวข้อข่าวแต่ละช่องอ่ะ คุณไม่ตรวจสอบ อะไรให้มันแน่นอนเลย คุณ ใจเย็นๆไงป้าจริงๆก็ใจเย็นรอนะ รอจนกว่าจะจะถวายเสร็จ มอบเสร็จ แต่วันนี้ก็เลยอดไม่ได้พูดสักเล็กน้อย เดี๋ยวหลังวันเดี๋ยวหลังวันที่สี่ จะพูดอีก ก็ ตอนแรกว่าจะไม่ไปดูนะว่าเขาแจ้งเขาแจ้งแบบไหนลักษณะในการที่เขาแจ้งเนี่ย จริงว่าจะเข้าไปอยู่แต่วันนี้ติด พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ติด เดี๋ยวเงือบสักดูพรุ่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเงือบอันแรก เอฟ ซี ฟังข่าวยังตกใจใช่ไหม ขนาด เอฟ ซี ยังตกใจแล้วคนที่ไม่เคยมาดูเราล่ะ แล้วเคยคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี เราที่ดูข่าวล่ะ เขาจะตัดสินเราไปในทางไหน มีเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจสอบตลอดเส้นทาง ว่าขบวนลุงพลนี้เรียอะไรกันหรือเปล่าถามไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีไหมนะ อันดับแรก คนที่เขาทำข่าวนะ ไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนติดตามมันตั้งแต่จำอะไรนะ ดงมาไฟมายัน เอ่อ โคกสี ไปถามเขาว่ามีการเรียอะไรหรือเปล่า เหมือนที่หัวเหมือนที่หัวข้อข่าวคุณลงกันหรือเปล่าเหมือนที่เพจต่างๆคุณเอาไปลงหรือเปล่า นี่ขนาด เอฟ ซี ฟังยังตกใจนับภาษาอะไรกับคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ล่ะ เราจะ ดู สารเลวในสังคมมากขนาดไหนคุณลงข่าวไปอย่างนั้น บัญชี เราเขียนไว้เนี่ยมันชัดเจนคุณก็ตรวจสอบได้ หลายคนบอกเข้าบัญชีส่วนตัวบัญชีส่วนตัว ทำไมไม่เข้ามาดูในไลฟ์สดไลฟ์อะไรของ ยูทูบเบอร์ที่เขาไลฟ์อ่ะมันเป็นบัญชีส่วนตัวไหม ที่เขาโพสต์ บางคนบอกให้เขียนชื่อเขียนชื่อก็หลายๆช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือช่องข่าวหรือช่องอะไรก็ตาม คือลงแต่ละอันนี่คือลุงเดินเรี่ยอะไรแล้วการอ่านแต่ละอันเนี่ย มันดูเหมือนกับว่าการเดินของลุงพล มันสุดยอดแห่งความสารเลวในสายตาของพวกคุณไง มีนักข่าวเขาจะขอสัมภาษณ์ลุง ป้าบอกกับลุงพลบอกว่า ยังไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลย ถึงให้สัมภาษณ์ไปเขาก็ไม่ได้ออกให้เราดีสักอย่างหนึ่งหรอก ก็เลยบอกว่า ให้เรามอบให้อะไรเสร็จ เราค่อยพูดได้เต็มที่ ตอนเขาทำตอนเขาจะเอาข่าวไปออกทำไมเขาไม่มาถามเราเลยล่ะ ว่าเราเดินเรื่องอะไรจริงหรือเปล่าจากจำปาดงมาจนถึง ใกล้จะถึงนครพนมเนี่ย เขาถึงไปออกข่าวแบบนั้น